ครับผมสวัสดีครับอ่าหลังจากฝนตกไปหลายวันครับท้องฟ้าก็ยังครึมๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะออก ไปหาหมายล่าหนูนาอีกเช่นเคยครับเดี๋ยวเจอกัน ครับผมเดี๋ยวเราจะเดินดูหมายนี้กันนะครับตรงข้างๆป่านู้นนะครับ แล้วก็แถวต้นไม้นะครับน้ำมันยังเยอะอยู่นะครับเราต้องหาคันใหญ่ๆเดินอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ป่าข้างป่านู้นนะครับน้ำยังล้นข้ามทาง กันอยู่เลยนะครับฝนตกมาหลายวันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ครับผมเดินมาตั้งไกลนะครับ ได้ดักตรงนี้ไปสี่ห้าหลังนะครับนี่นะครับ แล้วก็ ดูรอยครับ ครับดูรอยมันกัดหญ้านะครับ นี่นะครับกัดหญ้ากัดดินเต็มไปหมดแล้วครับก็มาดักเพิ่มตรงนี้สองหลังนะครับ เดี๋ยวเราเดินต่อไปครับเดินไกลเหลือเกินกว่าจะได้เจอรูหนูนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกัน ครับผมมาดูนะครับน้ำมันยังท่วมคันนาอยู่เลยนะครับหนูค่อนข้างหายากนิดนึงนะครับ เดินไกลเลยครับรถเราจอดอยู่นู่นเลยนะครับนี่ก็เดินมาไกลเพิ่งดักได้ห้าหกหลังเองครับ ไม่เป็นไรสู้กันต่อไปครับ ออกมาแล้ว ครับผมเราก็ได้ดักไปประมาณสิบกว่าหลังนะครับดูนะครับน้ำยังท่วมทางข้ามทางอยู่เลยนะครับ เราจอดอยู่นู่นนะครับลืมเอาน้ำมากินนะครับเดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนแล้วเอาบ่วงเพิ่มนะครับแล้วเราก็จะไปหาหมายต่อไปกัน ครับผมเราก็ได้ดักบริเวณนี้นะครับรอบๆบ่อนสูบน้ำเขานะครับประมาณสิบหลังนะครับ เป็นรูหนูฝูงนะครับเดี๋ยวเราไปหาหมายต่อไปกัน ครับผมเดี๋ยวเราจะมาเดินหาบริเวณนี้นะครับโซนบริเวณข้าวจะเหลืองแล้วนะครับมีอยู่สองบิ้งนะครับโอเคเดี๋ยวหาหมายกัน ครับผมเดี๋ยวเรามาดูแปลงข้าวเหลืองกันนะครับ ดูดักตอนนี้ดักได้ไปสามหลังแล้วนะครับเดี๋ยวเราหาดูบอลต่อไปกัน ครับผมเราก็ได้ดักเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านอาบน้ำพักผ่อนนะครับเดี๋ยวคืนนี้สามทุ่ม เดี๋ยวเจอกัน ครับผม ก็ได้เวลาออกมายามหนูนะครับฝนเพิ่งหยุดตกนะครับน้ำยังแฉะอยู่เต็มถนนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าคืนนี้เราจะได้กี่แต้มเดี๋ยวเจอกัน ครับผมเราก็มาถึงบ่อนแรกที่เราดักนะครับ อันนี้บ่อนที่เราดักซ้ำเขานะครับ โอเคแล้วเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้แต้มไหม มาแล้วจ้าสองแต้มแรกนะครับสำหรับที่ เราดัก ไว้นะครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปสรุปยอดกันทีเดียวเนาะนอกจากทั้งลมทั้งฝนเลยนะครับตอนนี้ท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราไปสรุปยอดกันทีเดียวดีกว่าจะได้เก็บโทรศัพท์ ใส่ถุงไว้นะครับ ครับผม เราก็มาถึงจุดสุดท้ายที่เราดักแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ที่บ้านนะครับไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันที่บ้านว่า คืนนี้เราจะได้กี่ตัวนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือมันรกมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกัน ครับผม กลับบ้านกัน เดี๋ยวเช้าเราลุ้นกันใหม่อีกทีนะครับ เดี๋ยวกลับไปสรุปยอดที่บ้านนะครับ ตอนนี้ฝนก็ยังตกไปปล่อยอยู่นะครับ ยังไม่หยุดเลย โอเค เดี๋ยวเจอกันที่บ้าน ครับผมสรุปเออสรุปรอบยอดรวมเรานะครับ ทั้งหมด สิบสาม แต้มนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นใหม่ ตอนเช้า กันอีกทีนะครับ เดี๋ยวเจอกัน คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ครับผม สวัสดียามเช้าครับ ก็ได้เวลาออกไปที่ ไปเก็บที่ดักหนูนะครับ เดี๋ยวถึงที่หมายแล้วเจอกัน ครับผมท่านผู้ชมเราก็มาถึง หมายแรกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเช้านี้เราจะได้เพิ่มกันอีกกี่แต้มนะครับ เดี๋ยวเจอกัน ครับผมแต้มแรกมาแล้วจ้า แต้มที่สองมาแล้วครับ แต้มที่สามครับ แต้มที่สี่แต้มที่ห้าครับ ตัวที่หกตัวที่เจ็ดตัวที่แปดตามมาติดติดครับ ตัวที่แปดจ้า ตัวที่เก้าและตัวที่สิบมาแล้วจ้า ครับผมเราก็ได้ยามหนูเสร็จแล้วนะครับ เมื่อคืนได้สิบสาม เช้าได้สิบโอเคครับพอได้ขยี้น้ำพริก เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเจอกัน